สบายดีสวัสดีลุงป้านะอาสุขุสุคนเด้อจ้า เมื่อนี้กับพบกับน้องแพรวคือเก่าเนาะ เมื่อนี้น้องแพรวก็สิมาหาเลี้ยงงัว ฝูงงัวก็อยู่ทางพุ่นพุ่นแหละ เมื่อนี้น้องแพรวก็บ่ได้เข้าโรงเรียนเนาะเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งเข้าแต่สองมื้อ น้องแพรวก็ มื้อนี้ก็มื้อเป็นมื้อวันพุธน้องแพรวก็ได้ออกมานา มานอนนาคือเก่าหั่นแหละ ไปเบิ่งกันชมนะกันเลยจ้าป้าลุง มื้อนี้ก็บรรยากาศ สิฮ้อนก็บ่ฮ้อนสิหนาวก็บ่หนาว คือคือฮ้อนฮ้อน เอาไว้ปลูกผัก ไทยไว้เพื่อปลูก ปลูกหมากไม้ เฮากาสิพาไปเลี้ยงงัวก่อนแล้วก็เข้ามารีวิว อันว่า อ้อมไว้หั่นแหละอยู่ในเถียง เฮากาสิเลี้ยงงัวก่อน ร้องเพลง ร้องเพลง เล่นเพลงเพลงเมียเพลง เมียบ่เคยเพลงหน้ากับแบบมันอยากจื้อ เพลงก็เพลงแบ้อะไรวะ คืองานเราเคยแต่งขึ้นมา ในกูแก้วแต่แต่งเห็นแล้ว ฟ้าเอ้ยฟ้าก็ลองแล้วเนาะ หญ้าก็บ่ค่อยมีดอกแถวนี่ฮะ ถ้าเป็นควายนี่ควายกัดจนจำเงา อันนี้เล่มๆกินแต่แถวปลายมันก็เลยบ่ได้กินค่ะโหน้ำก็เป็นสีแดง สีชมพูเป็นกระโต เสือในและก็เสือนอก ว้าวกูมาทันมันจะกู ต้นมะกะทันก็มีแถวนี้ เสียดายบ่หมักจากเถื่อ ยามแรงเอามาปลูกขุดเอาขุดเอามาปลูก เอามาปลูกให้มันใหญ่ งัวตัวใดได้เขาหัก งัวตัวนั้นก็ขับเป็นที่เฮ้ยนก อุ้ยเจอนกกระย่างขาว กำลังบินอยู่ งัวกะบ่ได้ไปไสดอกอยู่แต่บ่อนเก่า แถวนี้แถวนี้มันกว้างสุดเลยก็ไปทางนั้น ทางผูกกับไปเหียดไปแล้ว ยังเหลือแต่ ขี้ดิน ป้ามันไว้นี่ก่อนคำๆจัง น้องแพ้วจังสิไล่มันเข้าไปในคอกเนาะอันนี้ก็ยังบ่ได้คำ วันนี้ก็จะพาเขาไปรีวิวสวนแล้วก็รีวิวเทียงพร้อม วันนี้ก็สิมาเข้าไป รีวิวสวนเนาะ สวนก็ยังบ่มีหยังหลาย ยังเป็นเอิดเติดอยู่ ทางกายสิพา เข้าไปรีวิว อันนางไทยที่พ่อเพิ่นเฮ็ดไว้เพื่อปลูกกกไม้ ปลูกหมากไม้หมากตอกปลูกหมากหุงหมากพายนั่นแหละ ปลูกไว้สารพัด หมากเล่นกับปลูก ดินบ้องนี่กาพ่อเพิ่นสีไว้ ปลูก หมากเพ่งหมากพายหมากฉลอกชาลี หมากแตง หมากแตงหมากหมูเนาะ หมากเขียหมากคายหมากลำไยหมากน้ำเต้า ดอกไม้ก็ปลูกพร้อม ดอกไม้โหดอกดาวเรือง บ้านแล้วกาเพิ่นกาสิไทยอีกรอบหนึ่งเนาะ ไทยเอาหญ้าออก ให้มันเบิดผ้าเบิดพลก่อนเนาะพอเพิ่นจังสิไทยเพราะว่าตอนนี้ฮะ พลก็ยังแบบบ่ค่อยหยุดนะ แบบบางเถื่อมื้อนี้อาจจะตก บางเถื่อก็บ่ได้ตก ปลูกได้หลายอย่าง ปลูกแล้วก็ ปลูกแล้วก็ติดดอกไผ่น้อยๆใช่ สว่างมาก ต้นมะม่วงนี่สำคัญ บ่สำคัญบันได สำคัญตรงที่ กินส้มคูปี อันนี้ก็สิเป็นซาวแท่งน้ำที่พ่อเบิ่นได้ตั้งมื้อเช้านี่เนาะจ้า ก็ไว้ตั้ง ไว้หดผักหดหญ้า หดเห็นยังหญ้าหญ้ามันที่เถอะ หดผักหดเครื่องปลูกของเราหั่นแหละเนาะจ้า เอาไปอ่ะ มีทั้งเบิดกาสี่เสาเนาะ มีเขียน พวกเขียนไว้ในนี่พอ อันนี้ก็จะเป็นอ่างนั่ง อ่ามอะไร อ่างน้ำอาบของ พ่อแม่แล้วก็น้องแพรวเอง ปกติน้องแพรวกะสิอาบน้ำอยู่นองเนาะ กะไปอาบ เพิ่ง ยูเวนพายุมา อาบอยู่พี่ แล้วก็สิหลอก เอ้ยอันนี้เอามาให้ยังไง ไทยดำนา อันนี้ก็เพิ่นสิไว้ปลูกต้นไม้บ่ น้องแพรวกับบ่ฮู้คือกันเนาะ เอาไว้ปลูกต้นไม้ ก็ต้นไม้ก็คงสิมีหลายต้น มาถ้าผ่านไปจัก สี่ห้าปีนี่น้องแพรวว่าเท่านี้เป็นป่า ป่าเครื่องปลูก อันนี้ก็สิเป็นคือกันเอาไว้ปลูก เหมาะสำหรับเหมาะถุงใหญ่ ถุงใหญ่อะไรเอามองใหญ่ ที่ตัวนี้ห้องนี้ห้องน้ำเอาไปปล่อยปลาหน่อยหนึ่ง อ๋อ ตัวนี้แห้งหลาย ทางหลุมบ่ค่อยมีน้ำเนาะมีแต่ทางเถิง อันนี้แห้ง แห้งก็มีรอย เพิ่นก็ได้ขุดคุ้มเป็นที่เรียบร้อยเนาะเผื่อปลูก ต้นไม้และก็ต้นหมากไม้ ต่างๆหั่นแหละเนาะ ก็มีลายคุมเติบน้องแพรวก็บ่ฮู้ว่ามีจักคุมเนาะเพราะว่าตอนที่เราเห็นน้องแพรวก็บ่ได้อยู่นาเนาะ ตารางตารางเทียงใหม่ก็บ่มีหยังหลาย น้องแพรวกะ นอนอยู่นี่เนาะ รับยมรับลมเย็นเย็น นอนอยู่นี่ลมจังเย็น น้องแพรวกะสิพา ออกแต่นี่แล้วก็ไปเบิ่งเที่ยงเก้าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นคอกไก่ คอกไก่ หรือว่าบ่อนอยู่คนใหญ่แท้ อันนี้ก็ไว้ นกผ่านนกผ่านแล้วได้กิน ได้กินเห็ด เห็นนกกระย่างขาวนั่นตัวเบื้องไหนนะ อันนี้ก็ไข่ออก ไข่ออกนี่ง่าย มื้อนี้ก็ครึ้มแห้งแห้ง ครึ้มคล้ายๆกับฝนสิตกเนาะแต่ก็บ่ฮู้มันสิตกหรือบ่ ถ้าเบิ่งตอนแรง ตอนแรงมีดาวก็คือบ่ตกถ้าบ่มีดาวก็คือตกเลย หลังจากที่น้องแพรวพาไปเบิ่งงัวแล้วก็พาไปเบิ่ง บ่อนปลูกมังไม้มักตอกเนาะแล้วก็ มาบ่อนนี่เนาะ คลิปนี้ก็ไพ่มากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องแพรวหน่อยเด้อ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่น้องแพรวลงคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สบายดีจ้าป้าลุง